สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel คู่ เอส พี แพรวซันไม่เหมาะสม ดูแล้วไม่อิน แอดมินคิดว่าอย่างไร ก็คือผู้ใช้ท่านหนึ่งบนโซเชียลนะครับ กล่าวมาแบบเนี้ยนะ ที่บ้านของแอดดิวอะนะครับ บอกว่าไม่เหมาะสมเลยดูแล้วรู้สึกว่าไม่อิน ไม่อินตามคู่นี้จริงๆ คือไม่อินตามคือเข้าไม่ถึงหรือว่ายังไงครับ คุณเข้าไม่ถึงหรือเปล่า มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ คู่ เอส พี แพรวซันเนี่ย หลายคนบอกว่าเหมาะสม หลายคนบอกว่าน้องยังเด็กเกินไป น้องยังต้องมีกิจกรรมกับเพื่อนๆ และมองเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าคู่รัก หรือบางคนบอกว่าไม่เหมาะสมดูแล้วไม่อินนะครับ จะอินไม่อิน เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ย แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ผมยังไม่กล้าไปตัดสินชีวิตเขาเลย ชีวิตของเขาอะกว่าเขาจะมาเจอกันอะกว่าที่เขาจะผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน อยู่ทั้งไทยอยู่ทั้งเมืองนอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ สตอรี่ของเขา มันคือภาพที่ดีของเขา มันคือตำนานของคู่รักนะครับ เขาสามารถรักกันได้ ดูแลด้วยกันได้ มีความอบอุ่นอิ่มเอมใจด้วยกันได้นะครับ มันเป็นเรื่องของคนสองคน ธรรมชาติคัดสรรเรียบร้อย ธรรมชาติกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนจะไปด้วยกันไม่ได้หรือไปต่อไม่ได้ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับทางแพรวซัน คุณอย่าให้ปัญหาซ้ำรอยเหมือนกับอดีตแฟนเก่าแพรวๆนะ เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะก็คือค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันในเรื่องของ เอฟ ซี เอฟ ซี ฝั่งนู้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะเหยียบย่ำเมื่อคุณเลิกกัน เมื่อศิลปินเนี่ยทะเลาะกัน อะไรที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยแพรวๆนางเก็บหมดนะครับ นางเป็นคนที่มีอายุแล้วก็มีประสบการณ์ ทำไมนางจะไม่รู้เลยเหรอว่าควรจะตั้งรับมือกับไอ้พวกแบบเนี้ยว่าอย่างไร และไอ้พวกแบบเนี้ยนะครับก็เป็นพวกที่บางคนอยู่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เข้ามาก่อความวุ่นวายปั่นป่วนให้บรรดาขาเมาส์ทั้งหลายหรือจะเป็น เอฟ ซี รู้สึกแบบประมาณว่า เอ๊ะ มันคืออะไร มันจริงเหรอ จริงหรือเปล่า มันเกิดขึ้นจริงเหรอ คือไม่มีความเหมาะสมแล้วใช่ไหม ดูแล้วไม่อินใช่ไหม หรือยังไง เนี่ยแหละคือคำถามของเหล่าแฟนคลับที่บางคนยังไม่มั่นคง บางคนความคิดก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ความคิดมันต้องนิ่ง มันต้องเชื่อใจในศิลปินของเรานะครับ มันต้องมีความมั่นใจ เหมือนอดิวอะนะครับ เหมือนผมอะมีคนสงสัยไหม หรือถามผมไหมว่าผมจะรู้สึกยังไงนะ จริงๆแล้วผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นหลักจิตวิทยาของการพูดอ่ะ เป็นนักชี้แจงนักวิเคราะห์นะครับ คือตัวผมเองมองว่า ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ คนดูแล้วเข้ามาตัดสินเลยทันทีว่าเขาไม่โอเคเขาไม่เหมาะสมแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรักการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนั่นก็คือวินัยวินัยของเขาในทุกๆวันเนี่ยคือเขาต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับเจอหน้ากันบ่อยๆถ้า ไม่ได้เจอกันอาจจะมีคอกันบ้างเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันกว้างมันก้าวไกลไปแล้ว นะไม่เหมือนสมัยก่อนที่มานั่งหยอดเหรียญแล้วก็โทรหาอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะ บางคนบอกไม่อิน ก็พอเข้าใจได้แหละเพราะว่า แพรวกับซันเนี่ยเขาก็เพิ่งคบกันก็ก็คบกันมาในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เปิดตัวถูกไหมครับแต่ถามว่าความนานความเป็นอมตะเนี่ย ก็ยังถือว่ายังไม่เท่าบอยกับแอน นะยังไม่เท่าบอยแอนนะแต่ ความรักของเขาสองคนเนี่ย มันไปต่อได้มันไม่มีอะไรที่ต้องติดขัดนะครับบางคนอาจจะไปเห็นน้องซันเล่นกีฬาแล้วก็น้องเนี่ยยังต้องการเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยตามวัยอะแพรวๆเขารับได้นะครับตามวัยตามอายุ ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างมันพัฒนาในเรื่องของการทำงานได้ เวลาเล่นก็เล่นให้เต็มที่ นะครับ ฟุตบอลน้องซันชอบมากนะครับ อ่าชีก็เสิร์ฟไปแพรวๆก็เสิร์ฟไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟของมันก็เป็นความสุขของเขา แต่บางคนเนี่ยคือบอกว่าไม่เหมาะสมดูแล้วไม่อินนะครับแล้วคุณดูอะไรแล้วอินล่ะ สุดท้ายแล้วมันก็คือชีวิตคู่หรือเปล่าที่คุณไม่อินน่ะคุณไม่อินกับ ศิลปิน ทั้งๆที่คุณไม่เคย พูดไม่เคยจับมือ ไม่เคยอยู่ใกล้ชิด ไม่เคยรู้เรื่องราว story ของเขาว่าผ่านอะไรมาบ้างเหมือนกับแพรวพราวกับซันน่ะอาจจับมือไปด้วยกันเจออุปสรรคเจอด่าโดนดราม่าน้องซันปกป้องแพรว เขาผ่านตรงนี้มาได้ด้วยความเข้มแข็งของเขา แต่กลับมีบุคคลใครก็ไม่รู้ที่เป็นแบบมนุษย์คนหนึ่ง นะอาจจะเป็นมนุษย์ป้าหรือจะเป็น คนที่แก่แล้วหรือจะเป็นวัยรุ่นที่มีอคติกับแพรวพราวนะครับ ก็ได้เข้ามาบอกว่าไม่เหมาะสมเลิกกันไปเถอะไม่อินดูยังไงก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย เขาผ่านอุปสรรคกันมาเนี่ยเขาจะมาตายเพราะคำพูดของคนแบบนี้เหรอ ถูกไหมครับ เขาก็ต้องไม่สนใจหรือเปล่าเขาก็ต้องไม่คิดมากหรือเปล่า หรือคุณบอกว่าไม่เหมาะสมกันเนี่ยมันคือการก่อกบฏทางความคิดให้คนอื่นเข้ามาแล้วเห็นด้วยกับคุณซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆนะครับมันไม่ดีนะรู้เปล่ามันเป็นการกบฏทางความคิดคืออยากให้ทุกคนนะอุปทานหมู่แล้วก็ตามๆกันไปว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะสมจะมาปลอกลอกแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยมันพูดกันได้หมด แต่ในเชิงการวิเคราะห์ของแอดดิวอ่ะคือเราจะไม่ไป จัดหรือตัดสินคนอื่นนะครับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราอาจจะรู้แค่ครึ่งเดียวในเรื่องราวของชีวิตแต่อีกครึ่งนึงอ่ะ เขาเป็นคู่ชีวิตนะครับบางครั้งเขามีทะเลาะกันหยุมหัวกันว่ากันไปว่ากันมาสุดท้ายแล้ว น้องซันก็ได้กินข้าวผัด <laughs> ใช่ไหม สุดท้ายแล้วไข่เจียวก็มาไข่ดาวก็ได้นะอันนี้อันนี้แซวเล่นๆนะแซวเล่นๆ <laughs> แซวน้องเล่นๆนะครับเออเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าความเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ย มันไม่มีใครตัดสินได้นอกจากคนสองคน นอกจากตัวแพรวพราวและซันเขาเลือกกันมาเขาสู้ด้วยกันมา ให้เขาจบด้วยกันสองคนพอ ไม่ต้องมี เรา โคนัน ยอดนักสืบหรือจะเป็นเรา ชาวบ้านใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยเออพวกใต้ถุนบ้านพวกโคนันนักสืบคือไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะ รักกันได้ก็เลิกกันได้ นักเลงพอจบ ฉะนั้นพวกเราอย่าไปยุ่งอย่าไปเผือกเรื่องของเขา เอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอพอนะไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขามากจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมดูแล้วไม่อินมันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป ห้ามเขาได้เนาะในในในเรื่องของความคิดนะครับความคิดทุกคนมีเหมือนกันหมดจะชอบไม่ชอบจะคิดต่างเห็นต่างยังไงเนี่ยเราเป็นเสรีภาพนะครับเราเป็น มวลมนุษยชนเป็นสาธารณชน เป็นสิ่งดีๆเป็นพลังบวกที่มอบให้กับ เอส เอส พี นะครับ เรามอบให้อยู่แล้วเพราะเรารักที่เขาเป็นเขา ส่วนคนที่เขาไม่ได้มาอินอะไรตรงเนี้ย บางทีเขาก็พูดกันได้เนาะว่าเออฉันไม่อินเลยอ่ะฉันไม่เหมาะสมอ่ะอันเนี้ยเราไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าการเม้นแบบเนี้ยนะครับ มันทำให้แบบ คนอื่นเนี่ย อาจจะรู้สึกแบบประหลาดใจอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเพราะอะไรถึงไม่เหมาะสมมันเป็นการต่อยอดในเรื่องของคอนเทนต์ให้คนเนี่ยไปทำกันอีกมันก็ไม่จบไงทั้งเรื่องราวทั้งชีวิตจริงมันถึงกลายเป็นแบบเนี้ยนะครับเออถามว่าแอดดิว อินหรือเปล่า ตัวผมเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะ อินเหมือนกันในบางครั้ง แต่ก็มีความเฉยๆบ้างในบางครั้งเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาคบกัน เรารู้แล้วว่าซันจะดูแลหัวใจผู้หญิงคนนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะเธอเจออะไรมาก็ค่อนข้างที่จะสาหัสเหมือนกันสาหัสสากรรจ์ เจออะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ยังมีทุนทรัพย์ มีเงินในการที่จะแจกจ่ายคนที่ช่วยเหลือเธอในองค์กร แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเธอนำมาต่อยอด ในรูปแบบและก็ระบบของแพรวพราวแสงทองนะครับ ก็มีหลายคนไม่พอใจเหมือนกันเอาเงินเข้ามานู่นนี่นั่น เขาฟ้องได้นะครับ คุณอย่าคิดว่าเขาฟ้องไม่ได้นะที่เขานิ่งเนี่ยเขาต้องการดูพฤติกรรมคนบางคน ว่าจะมีใครที่กล้ามาวัดกับเขาไหม ไอความสามารถเนี่ยที่หลายคนพูดว่าแค่ร้องเพลงความสามารถเต้นกูก็ทำได้ แต่คนเราโอกาสไม่เท่ากันไง ถูกไหมครับ ถ้าคนเราโอกาสมันเท่ากันมีความโชคดีเหมือนกัน ป่านนี้คงเปลี่ยนนายกไปแล้วไหมหรือยังไงครับ จริงหรือเปล่า ป่านนี้แอดดิวคงเป็นศิลปิน ในแสงทองก็ได้ นะ เออ ตัวเองก็ไม่ใช่ร้องเพลงเพราะอะไรมากมายแต่ก็ชอบที่จะวิจารณ์วิเคราะห์ ศิลปินแพรวๆกับซันเนี่ยอย่างแอดดิวพูดเนี่ยนะครับเป็นเชิงวิเคราะห์มากกว่าวิจารณ์ ถ้าวิจารณ์เนี่ย คือมันจะเป็นการที่ไม่ให้คนอื่น พูดอะไรเลย นี่คือวิจารณ์แต่ถ้าเกิดว่าวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ตามสิ่งที่แฟนคลับเขากล่าวมาเช่นแอดมินแอดมินคิดว่ายังไง แอดมินดิวคิดว่ามันเหมาะสมไหมดูแล้วรู้สึกไม่อินเลยกับคู่นี้นะครับเพราะนี่คือคู่ใหม่ นี่คือคู่ที่ ยังไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น อ่ะเขาจะไม่อินอ่ะก็เรื่องของเขาไปนะครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราจะเติบโตกันไปพร้อมๆกับแสงทองกับน้องซันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันแรงเราจะได้เห็นกิจกรรมต่างๆเห็นการพัฒนาตัวเองเห็นอะไรที่มันดีขึ้นการสัมภาษณ์การฝึกการพูดแล้วก็ท่วงท่าลีลาการเต้นเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน นะครับถ้าบางคนไม่ตุยก่อน นั่นหมายความว่าน้องซันเนี่ยยังเติบโตได้อีกเยอะ แล้วแพรวๆเนี่ยเขาก็อยากจะฝากผีฝากไข้ถ้าอนาคตเขาแก่กว่าเพราะว่าเขาแก่กว่าอยู่แล้วไงถูกไหมเขาห่างจากน้องซันต้องหลายปีใช่ไหมครับ คือคุณอย่าไปแซวเขามากอย่าไปว่าเขามาก ใจเขาใจเราเถอะต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด เพราะตัวแอดเองเนี่ยเป็นสื่อเนี่ยแอดก็อยากที่จะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็พูดถึงแพรวซันให้มันซอฟต์ลงนะครับ ผมเป็นคนแรงๆนะแต่ผมมีมารยาทพอผมไม่ทำร้ายใครเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวผมโดนทำร้ายแบบนี้ ผมก็อาจจะรุนแรงมากกว่าแพรวซัน แต่นี่คือแพรวซันไง ความรุนแรงไม่มีไม่มีแม้แต่นิดเดียว นะครับก็ได้แค่อ่ะเดี๋ยวจะฟ้อง แล้วก็ สงสารตัวเองที่ต้องมาเจอ มนุษย์พวกนี้ นะครับเจอลุมด่าเจอลุมว่าจากเพจต่างๆแฟนคลับฝั่งทางพ่อบิ๊กก็ลุมถล่มเธอยับยุยี่ไปหมดนะ แต่หน้าไม่ยุยี่นะครับหน้าสวยเหมือนเดิมเพราะว่าเธอไม่แคร์เธอไม่ใส่ใจ สิ่งที่แอดชอบแพรวๆนะครับชอบเลยนั่นก็คือเรื่องของการที่เธอละเลย ไม่ใส่ใจ แล้วก็มั่นต่อไปนะครับ เขามีสิทธิ์มั่นได้เขามีความมั่นใจได้มันคือตัวเขา แล้วถ้าเขาจะมั่นใจแล้วคุณไปด่าเขาเนี่ย นะครับคุณผิดนะ คุณผิดที่ว่าทำไมตัวคุณเองไม่ควบคุมอารมณ์ไม่มีแม้กระทั่งวุฒิภาวะ ไปด่าเขาทั้งๆที่เขามีความมั่นใจในตัวเองซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ดีที่อยากจะให้ลูกเห็นก็ได้ว่า แม่โดนมาสารพัดขนาดนี้แม่ยังมีความมั่นใจและมี energy มีพลังในการที่จะออกไปหาเงินในการที่แม่รับงานดิวลูกค้าไว้ แม่จะไปไหนแม่ไปได้หมดถ้าเขาดิวงานแม่แม่จะไปแม่ก็ไป แม่ไม่เหนื่อยแม่ไม่พักแต่แม่ทำเพื่อลูกนะครับเนี่ยคือถ้าเป็น ผมพูดอ่ะก็จะพูดในสไตล์แบบเนี้ยคือเราไม่ได้เอ็นเอียงและไม่ได้แบบปกป้องแพรวพราวซันสุดฤทธิ์สุดเดชอะไรนะครับแต่เรามีความเข้าใจว่า ด้วยความที่ว่าน้องซันอายุยังน้อย มันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรกับแพรวพราวสักเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยคือซันเนี่ยเขา บรรลุนิติภาวะนะครับเขารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแล้วคำพูดทัศนคติของน้องเนี่ยมันเกินผู้ใหญ่ แล้วคนที่เป็นวัยเดียวกับซันเนี่ยถ้าเกิดพัฒนาขึ้นได้จริงๆเนี่ย อนาคตน้องซันอายุสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองขึ้นไปเนี่ยน้องจะเก่งกว่านี้เยอะนะครับน้องจะมีความคิดความอ่านที่เป๊ะปังเผลอๆดีกว่าแพรวพราวอีกเพราะว่าอนาคตน้องซันจะเป็นผู้นำนะครับ อ่ะเรื่องสุดท้าย เหมือนกับที่ท่านผู้ชมคนนี้ได้กล่าวว่า คู่ เอส พี อ่ะมันไม่เหมาะสมกันเลยดูแล้วไม่อิน นะ มันมีหลายข้อความเหมือนกันที่แรงกว่านี้แต่เราเอาข้อความที่เบาที่สุดแล้วแต่มันเป็นการเบาแบบมีจิกกัดมีเลสไนแล้วก็เหมือนกับว่าทางคนที่เม้นต์อ่ะเขาไม่ชอบแพรวๆ เราก็ดูออกว่าอ๋อ สงสัยคงเป็นแฟนคลับบิ๊กหรือเปล่าจะเป็นแฟนคลับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะไม่สมควรไปยุ่งไปวุ่นวายกับพื้นที่ส่วนตัวของคนที่คุณไม่ชอบ คุณไม่ควรยุ่งนะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ การ พูดถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์ละกัน การพูดถึงเนี่ยถ้าคุณมีมารยาทพอ คุณบอกคนอื่นให้ไปดูวงแสงทองนะครับ คุณก็ต้องพูดด้วยเหตุผลแล้วก็อยากดูเพราะอะไร มันมีความสนุกขนาดไหนเราต้องไปดูหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า คุณจะเอามาตรฐานของตัวเองเป็นที่ตั้งโลกหมุนรอบตัวเองทุกคนต้องคิดเหมือนกูทุกคนมันไม่ดีสะกดจิตทุกคนว่ามันไม่ดีว่ามันไม่โอเคมันเป็นคนที่แย่มากๆเช่น มันเป็นคนมีชู้มันเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันเป็นคนที่ไม่น่าไม่คู่ควรไม่ให้ค่ากับการติดตาม เนี่ยอยากจะฝากข้อนี้ไว้ก่อนว่า เวลาจะพูดถึงใครใจเขาใจเราบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาถามแอดนะว่าอินหรือเปล่าก็บอกตรงๆเลยครับบอกตรงๆเลยว่าอินแต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่อง เพราะเราก็ยังมีคนที่ เรายังรู้สึกสงสารอยู่ คนที่รู้สึกสงสารเนี่ยคือแฟนคลับของบิ๊กนะครับไม่ใช่แพรวพราว นะเพราะอะไรเพราะถ้าคุณเม้นกันบ่อยๆว่ากันบ่อยๆถึงแพรวพราวถึงซันเนี่ย คุณจะโดนเรียกเก็บเป็นเงินสดคุณไปหาเงินเตรียมไว้เลยนะ นะครับต้องบอกเลยนะ อันเนี้ยมันเป็นการวิเคราะห์การวิเคราะห์เชิงความเห็นส่วนตัวนะอย่ามาทัวร์ลงแอดดิวนะเพราะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองและเราก็เคารพความคิดของคนอื่นด้วย นะครับ เราเข้าใจว่าคุณอาจไม่ชอบแต่คุณก็ต้องเผื่อใจไปบ้าง นะครับ เผื่อใจหรือให้โอกาสตัวเองบ้างให้ไปดูการแสดงของเขาให้เห็นสตอรี่ของเขาลองเปิดใจแล้วคุณจะรักเขาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารที่สุด นะครับ น่าสงสารกว่าแอนอรดีน่าสงสารกว่าทุกคนเพราะเธอคือศิลปินหมอลำที่โดนด่ามากที่สุดเนี่ยก็พูดตรงๆแต่ทำไมต้องโดนด่ากันขนาดนี้อ่ะเราก็พูดได้ไงพูดเพื่อ ให้ทุกคนอ่ะ มองเห็น นะครับมองเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง คุณลองมองแพรวๆในความขยันในความที่เขาต่อสู้เจอเขาขอถ่ายรูปทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมด คนเรามันคิดผิดได้แล้วก็เริ่มใหม่ได้การคิดผิดมันไม่ผิดนะครับแต่มันสามารถ เริ่มต้นใหม่ได้กับความคิดของเราคิดดีพูดดีทำดีนะครับใส่ใจแล้วก็ไม่ว่าร้ายคนอื่นคุณจะเป็นคนดีขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่คุณเกลียดเขาไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเป็นคนดีขึ้นไปอีก ห้าสิบ ห้าสิบ แน่นอนเพราะว่าคุณให้โอกาสตัวเอง คุณไม่ทำร้ายใคร และไอ้ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยคุณจะมองข้ามไปเลยเพราะว่าต่อให้แพรวพราวอายุมากกว่าน้องซันเด็กกว่านะครับเขาทั้งสองคนก็ยังที่จะสามารถเข้ากันได้และคู่กันได้มันอยู่ที่ความรู้สึกครับมันอยู่ที่ความอบอุ่นแล้วก็เขาสบายใจที่อยู่กับซัน ซันก็สบายใจที่อยู่กับแพรว ไม่อย่างนั้นคงไม่ตะโกนข้ามประเทศหรอก นะครับว่ารักแพรวเขารักแพรวพราวครับ แพรวพราวเขาก็รักน้องซันแต่ความรักของทุกคนมันมีวิธีที่ต่างกันออกไปเนาะเออเราก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะส่วนคนที่ยังคิดไม่ได้หรือยังคิดว่า เอ้าก็ฉันพูดตรงๆอะว่า เอส แอนด์ พี ไม่เหมาะสมกันดูแล้วมันไม่อินอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง เข้าใจตัวคุณน่ะแหละนะว่าเออคุณอาจจะไม่ชอบ ผมเข้าใจนะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องแรงขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่คุณพิมพ์มาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่สาธารณชน ซึ่งมันอาจจะทำให้ศิลปินเห็นข้อความและรู้สึกบั่นทอน รู้สึกบั่นทอนจิตใจโดยเวลาออกไปข้างนอกเวลาทำงานเวลาร้องเพลงเนี่ยเขาจะมีมุมที่แบบว่า เศร้านิดนึงอะว่าทำไมถึงไม่รักเขาทำไมถึงเกลียดเขาขนาดนั้นเขาไปทำอะไรให้ เขาไปทำอะไรให้คุณ นะครับลองเปลี่ยนแปลงดูนะชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นเพราะว่าคุณจะ เอาเรื่อง toxic ออกไปจากตัวคุณ มันก็ย่อมดีกว่าการที่คุณเก็บปัญหาที่มันลบๆที่มันข้องใจอะไรบางอย่าง แล้วโยนไปให้แพรวพราว แพรวพราวควรได้รับความนิยม ควรได้รับสิ่งดีๆบ้างนะครับ ควรได้รับความถูกต้องบ้าง ในขณะเดียวกันที่แอดพูดเนี่ย ที่แอดวิเคราะห์เนี่ย มันอาจจะทำให้หลายคนไม่พอใจก็ได้ นะ ทำไมเหรอครับ มันเป็นอะไรอ่ะ มันยอมรับความจริงกันไม่ได้เหรอหรือยังไง อะไรที่เป็นความจริงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ ถามว่าอ่ะใครกำหนดว่าอันนี้ถูกต้องไม่ถูกต้อง มันไม่มีใครกำหนดหรอก แต่ความรู้สึกของตัวผมเองอ่ะ ผมมองว่าเขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร แล้วทำไมคุณต้องไปด่าเขา เรื่องมันผ่านมากี่ปีแล้ว ทำไมยังด่าไม่เลิก ทำไมยังด่าไม่จบ มันคือการบ่งบอกถึงครอบครัว แล้วก็สถานะแวดล้อมต่างๆที่คุณอยู่เนี่ย คุณอาจจะมีปมอาจจะไปเจออะไรที่มันร้ายแรงหรือไม่อยากให้ใครได้ดี นั่นก็คือคุณอิจฉาเขานั่นเอง นะครับ จงเลิกอิจฉา เลิกไปเที่ยวตัดสินคนอื่นว่าไม่เหมาะสม นะครับ ไม่ต้องไปว่าเขาไม่ต้องไปแบบประมาณว่าฉันรู้สึกไม่อินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สงสัยคงจะรอฝั่งพ่อบิ๊กมีเมียใหม่หรือเปล่า ถึงจะพูดได้ว่าเหมาะสมกัน ถึงจะพูดได้ว่าฟินแล้ว อย่างเงี้ยเหรอครับ อะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่ชอบแพรวๆไม่ชอบน้องซันเนี่ย คุณเลื่อนผ่านได้เลย คุณจะไปไหนไปในที่ชอบที่ชอบคุณไปเลย แต่อย่ามาสร้างปมสร้างประเด็นให้มันเป็นดราม่าหรือคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่เนี่ย แอดดิวเห็นข้อความในปุ๊บเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวอัดคลิปซะหน่อย เพราะว่าเราไม่ชอบให้ใครมาแบบมาตัดสินคนอื่นอะ ตัวแอดดิวก็เป็นตัวผมเองอะผมก็ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินผมนะ ผมสามารถตัดสินตัวผมเองได้ แล้วก็ทำหรือไม่ทำ ผมกำหนดตัวเองได้ ผมรู้ว่าผมควรทำอย่างไรนะฮะ คนที่ตัดสินผมได้นะครับ แม้แต่พ่อแม่ ยังไม่ตัดสินเลย เพราะการเลี้ยงลูกหรือการออยู่ด้วยกันในระบบของครอบครัวเนี่ย ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เคารพไหมเคารพพ่อแม่รักไหมรัก รักทุกอย่าง แต่เรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัว ถ้าเขาจะรักใครเขาอยู่กับใครแล้วมีความสุข พ่อแม่ก็ต้องส่งเขาแค่นั้น นะครับ ส่วนเรื่องอ่ะเป็นแฟนกันแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่งงานกันแล้ว ถ้าเขาจะส่งเงินให้พ่อแม่ เขาก็ต้องส่ง เพราะ สมควรต้องส่ง เพราะพ่อแม่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็ก เมื่อเขามีชีวิตใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใหม่ ครอบครัวใหม่ แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือ กำลังใจที่ให้พ่อแม่และเงินที่ต้องส่งเสียให้พ่อแม่ตลอด เนี่ยควรทำนะครับ อ่ะย้อนกลับมาคู่ของ เอส พี ก่อน เอาง่ายๆแล้วกันสรุปก็คือนะพูดไปพูดมากลายเป็นพูดมากเลยนะ <laughs> เอาง่ายๆครับคือ เอส เอ็น พี เนี่ย คือคู่ที่ เหมาะสมที่สุดแล้ว นะอาจจะอินบ้างไม่อินบ้างก็ตามวาระกันไป นะ ความเป็นมืออาชีพมีอยู่ไหมมีอยู่ ความรักองค์กรลูกน้องมีอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเขาพยายามที่จะรักษาระบบไว้นะแพรวๆเนี่ยให้ระบบมันดีขึ้นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญต่อยอดตัวเองนะแล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยดูแล้วมันสดชื่นมันสดใสมันดู แล้วรู้สึกว่าเอออย่างน้อยองค์กรก็ได้สร้างความสุขให้กับทีมงาน นะครับมันก็จะเป็นเรื่องดีๆที่เรา รู้ๆกันอยู่นะเออส่วนคนที่มาถามนู่นนี่นั่นสารพัดเนี่ยนะครับมันมีเยอะคำถามอ่ะก็เลือกมาตอบแค่คำถามนี่แหละเพราะว่า รู้สึกว่าหลังๆมาจะเริ่มปั่นป่วน อาจจะเป็นเพราะว่าแพรวๆกับน้องซันเนี่ยเขา มีความรู้สึกดีต่อกันด้วยแล้วก็มีความสุขกับการเล่นกิจกรรมด้วยกันไปไหนด้วยกันขับรถขับลาไลฟ์สดด้วยกัน คนแม่งไม่ชอบไงมันอิจฉามันก็เลยใส่มันก็เลยแบบนะ ไม่สามารถ control ตัวเองได้เลยกลายเป็นคนบ้านะครับคนบ้าเป็นอีผีบ้าประมาณเนี้ยนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel นะฮะใครมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับศิลปินหมอลำหรือแพรวพราวแสงทองเนี่ย สามารถบอกแอดยูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์กันแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูเข้าติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ แอดยูด้วยแล้วก็แพรวพราวแล้วก็ซันด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยนะ